วันนี้อยากกินกากหมูเจียวเลยไปตลาดค่ะ นี่เลยกำลังลงกระทะร้อนๆนะคะ ใส่ชุดเตรียมพร้อมค่ะ น้ำมันกระเด็นนะคะ นี่คือครัวไทยค่ะ ก็จะรกๆหน่อยนิดนึงนะคะ นี่กำลังได้ที่เลยนะคะ นี่กำลังเดือดนะคะตอนระหว่างนี้ก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เพื่อความหอมอร่อยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็รอให้มันเหลืองนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่แบบมันเหลืองแล้วก็เทน้ำมันออกนะคะ น่ากินมาก แล้วก็ใส่พริกเผาลงไปนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กินคู่กับน้ำโค้กหรือน้ำเป๊ปซี่ โอ้โห เย็นชื่นใจ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันค่ะ มันอร่อยกรอบมากนะคะ กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเวลามีอ่าอะไรเด็ดๆนะคะ ผัดหมี่นะคะ แล้วก็โรยหน้าแบบแซ่บมากค่ะ โอ้ยแบบกรอบไม่ไหวนะคะ มันกินน้ำอีกรอบกันแล้วกันจ้า นอกจากนี้ก็อยากให้แม่ย่ากินนะคะ แม่ย่าก็ยังชมว่าอร่อยเลย